วันนี้นะคะ Ladda pa tour ที่ Oslo นะคะ เพื่อจะชมงานวันชาติของนอรเวย์นะคะ วันนี้ขบวนใหญ่มากแล้วก็คึกคักมากนะคะ เห็นไหมคะ คนจะเริ่มเดินขบวนมาเยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยวเราจะชมขบวนเต็มๆกันนะคะ วันนี้ให้ชมเต็มๆเลยนะคะ Oslo นอรเวย์ค่ะ วันชาตินะคะ เดี๋ยวชมกันค่ะ เดี๋ยวชมกัน คนเยอะมากนะคะ วันนี้คนเยอะมากนะคะ เห็นไหมคะ คนเยอะมากค่ะ แต่งตัวสวยๆกันมานะคะ เห็นไหมคะ แต่งตัวสวยๆกันมาหมดเลยค่ะ เขาแสดง การเต้นรำแบบ ของนอรเวย์นะคะ เห็นไหมคะ สวยงามนะคะ เห็นไหมคะ คนเยอะแยะเยอะแยะนะคะ คนเยอะมากค่ะ <laughs> ขบวนจะเริ่มมาแล้วนะคะ ขบวนมาแล้วนะคะ จะเห็นว่าวันนี้มีคนเยอะมากนะคะ เยอะมากจริงๆ เยอะมากไปถึงโน่นไปถึงโน่นนะคะ คนเยอะมาก เดี๋ยวทหารจะแสดงนะคะ คนเยอะมากจริงๆนะคะ คนเยอะมากค่ะอุ้ยทหารหญิงแต่งตัวสวยค่ะตำรวจนะคะเนี่ย ตำรวจหญิง แต่งตัวสวยค่ะ นู่นวังนะคะ ที่เห็นอยู่นู่นคือวังนะคะ เดี๋ยวทหารจะแสดงโชว์
วันนี้แดดร้อนมากค่ะ
ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ Oslo นะคะ วันชาตินะคะ หรือวันรัฐธรรมนูญของนอร์เวย์เขาเนี่ยแหละค่ะ
ตรงกับวันที่ 17 นะคะ พฤษภาคม คศ 1814 ค่ะ
ตำรวจหญิงแต่งตัวสวยนะคะ
ยังถือเป็นวันเด็กอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีขบวนเด็กมาด้วยค่ะ
ธงชาติสะบัดว่อนไปทั่วนะคะ
ขบวนทหารจะกำลังมานะคะ และจะโชว์ให้ชมค่ะ แทบทุกคนจะใส่ชุดประจำชาติออกมาโชว์กันนะคะ
จบไปแล้วค่ะ ทหารเดินแถวนะคะ เห็นไหมคะ ทหารทำ เหมือนกับครบอาวุธเหมือนบ้านเราอะ
พร้อมเพรียงกันดีมากนะคะ
ทหารสวนสนามกันค่ะ
วันรัฐธรรมนูญของเขาคือวันที่ 17 พฤษภาคม 1814 คศ. นะคะ ดังนั้นจะมีการเฉลิมฉลองทุกปีค่ะวันนี้ 17 พฤษภาของทุกปีนะคะ ทุกคนต้องออกบ้านค่ะวันนี้อากาศก็ดีด้วย 25 องศานะคะ อากาศดีมาก ออกบ้านมาชมขบวนค่ะ เดี๋ยวมีภาพกษัตริย์ให้ชมด้วยนะคะ กษัตริย์ออกมานั่งชมขบวนด้วยค่ะ
เมื่อคืนเราก็ได้ถ่ายรูป กับท่านด้วยนะคะหนึ่งท่านนะคะที่เฝ้ายามอยู่ แถวตรง โอ้ยทำเว็บค่ะเว็บ เยี่ยมเลยค่ะสวยงามค่ะ จะเห็นว่าคนเยอะมากนะคะ คนเยอะมากวันนี้ทุกคนเตรียมพร้อมที่จะมาชมขบวนนะคะ เห็นไหมคะ คนเยอะมากนะคะ คนเยอะมากค่ะ แสดงอะไรเนาะมองไม่เห็นเลย ไปเข้าไม่ถึงเลยค่ะ ขบวนทหารแสดงนะคะ บางคนใช้โดรนบินเลยค่ะเขาใช้โดรนบินเลยอ่ะ มืออาชีพใช้โดรนบินเลยเห็นไหมคะจะเห็นภาพมุมสูงนะคะ ของเราก็ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ นู่นนะเขาใช้โดรนบินนะคะ ท้องฟ้าวันนี้สดใสมากอากาศก็ดีมากนะคะ ดูค่ะ คนยืนดูข้างบน เพื่อที่จะชมขบวนพาเหรดแต่เราเข้าไม่ถึง <laughs> สตู บุคคลเซ่ นี่ค่ะสาวๆ เห็นไหมคะ คนเยอะมากค่ะ เยอะมากจริงๆ ไม่รู้เขาเล่นอะไรกันนะคะเราก็ชมขบวนรอบนอกดูก่อนเดี๋ยวค่อยหาทางเข้าไปตอนขบวนพาเหรดมาจริงๆนะคะ ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ชุดสวยๆทุกคนเลยเห็นไหมคะ ทุกคนจะใส่ชุดประจำชาติออกมานะคะวันนี้เพื่อเฉลิมฉลองวันที่เขาเป็นอิสระนะคะหรือวันรัฐธรรมนูญของนอร์เวย์นะคะ ไปเลยค่ะ คนเยอะมากนะคะ แต่ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะเห็นไหมคะข้างบน ทำไงจะเห็นคะเนี่ย เซอีกนิดนึง เห็นกล้องไหมคะกล้องเมื่อวานตัวที่เขาเตรียมถ่ายทำเห็นปะคะเราก็ไม่เห็นอะไรเลยเหมือนกัน อ๋อทหารค่ะทหารที่ถ่ายให้ดูไปแล้วนะคะทหารแปรขบวนกันค่ะ ดูค่ะสวนทิวลิปวันนี้จะเต็มไปด้วยผู้คนนะคะ คนเยอะมากนะคะ ต่างคนต่างมาเพื่อที่จะชมขบวนนะคะ คนเยอะมากจริงค่ะ เก็บบรรยากาศ เอาเจอตัวโจ๊กเกอร์แล้วค่ะ รวยรวยรวยนะคะโจ๊กเกอร์ Hi Hi โจ๊กเกอร์
Ge mig ballong.
ไหน ยายบาลทาวิดีโอดูอ่ะฟิน
Ballong, ja.
ฟินฟินฟิน ค่ะค่ะค่ะ นี่ค่ะขายกัน เฉลิมฉลอง วันชาติกันนะคะ เก็บภาพบรรยากาศ Oslo ให้ดูนะคะปีนี้ คนเยอะมากนะคะ ใส่ชุดสวยๆกันมาเลยค่ะ เห็นไหมคะใส่ชุดสวยๆกันมาเลยทั้งชายทั้งหญิงนะคะ พาเดินเลาะเก็บภาพสวยๆมาฝากนะคะจัดงานยิ่งใหญ่มากนะคะ Oslo เพราะเป็นเมืองหลวงค่ะเมืองหลวงนะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายใกล้ๆช่วง ใกล้ๆวังให้ดูนะคะ คนเยอะมากจริงๆค่ะ ปืนยิงปืนใหญ่แล้วค่ะ ที่เซ โอเคอย่าทาเฮ้ยเฮ้ยพาคิงมาเนี่ยแล้วก็มาเรื่อยๆเห็นไหมคะว่าวิวสวยงามขนาดไหนนะคะ เพราะว่ามองไม่ถึงก็วานพี่เขาช่วยหน่อยนะคะ ทา แคนเซนูวันบางเนี้ย อย่าทุสันตัก <laughs> เห็นไหมคะ คนเยอะมากนะคะ คนเยอะมาก คนเยอะมาก Oslo นะคะ Oslo Oslo คนเยอะมากค่ะ คนเยอะมากนะคะ Kan se min ja Tusen takk ค่ะ Tusen takk คนเยอะมากนะคะ คนเยอะมากค่ะ คนเยอะมากนะคะเห็นไหมคะ ดูคนเยอะมากค่ะ คนเยอะมากจริง ๆ เลยนะคะ เห็นไหมคะนุ่นบังอยู่ข้างหน้าบังสีขาวๆเหลืองๆอ่อนนะคะ มองเห็นว่าคนเยอะมากจริงๆ รอชมขบวน Oslo นะคะ ขบวนวันชาติ Oslo นะคะ ดูค่ะ คนเยอะมากมากมายจริงๆเลยนะคะ นู่นเลยค่ะ เยอะมากค่ะ คนเยอะมากนะคะ เดี๋ยวขบวนจะมาจากช่องนี้นะคะ
วงดุริยางค์ทหารนะคะนำมา
ขบวนไปแล้วนะคะ ขบวน นำ ทหาร ทหารนอร์เวย์นะคะ ดูค่ะ แต่งชุดสวยๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ แต่งชุดประจำชาติสวยๆกันค่ะ โอ้ยเซบาลาเดนแคนนิกิเดน ฮะ อันนี้ทหารม้านำขบวนไปแล้วนะคะ Kan ikke se se bare folk you må høy opp høy opp.
ให้ลุงถ่ายก็เห็นแค่นี้แหละค่ะ เพราะว่า มันคนเยอะมากเข้าไม่ถึงนะคะ เดี๋ยวจะหาทางเลาะเข้าไปข้างในค่ะ
Jo, jeg kan ikke se bare folk หลังไหน โอ้ขบวนยิ่งใหญ่มากนะคะ ดูสิค่ะเข้าไม่ถึงเลยค่ะ You må se oppe oppe
Det er jo bra nå, da. Slutt å
Nei, men se bare noenเนี่ย You må se tak. Jeg vil se tak. Jeg vil se tak. Se ingenting. ดูค่ะ มันเข้าไม่ได้เห็นแต่ธงนะคะ ขบวนใหญ่จริงๆค่ะ ขบวนใหญ่และยาวไปนู่นเลยนะคะ ดูคนค่ะ คนค่ะเยอะมากนะคะ โอ้โห เยอะมากจริงๆเลยค่ะ
ขอโทษนะคะ เข้าไม่ถึงจริงๆค่ะ
นู่นน่ะ You må se den. Jeg har den her. การนี้ ฮะ ถนนคานโยฮันนะคะตรงนี้ โอ้คนเยอะมากจริงๆค่ะดูค่ะ คนเยอะมากจริงๆ หลังนั้นเบ็ดเตอร์ไปสโตฮะ โอ้ยคนเยอะมากค่ะ ทำยังไงจะเห็นน่ะ แพนมาได้หลังไหนแพนมาได้หลังไหนแพนมาเดนทิวคิงนู่น เห็นแค่นี้ค่ะ เข้าไม่ถึงเลยค่ะ โอ้ยคนเยอะมากนะคะ นี่ วันชาตินอรเวย์นะคะ คนเยอะมากจริงๆเลยค่ะ เยอะจนเข้าไปหานั่นไปถึงเลยค่ะ
มีขบวนนักเรียนกว่ามากกว่า 150 ขบวนนะคะ มาร่วมงานนี้ค่ะ
เพราะว่าเรามาช้าด้วยค่ะ เรามาช้า รถแกโดนเขาเอาอะไรยัดเข้าไปในช่องเปิดกุญแจไม่ได้นะคะ ต้องตัดทิ้งนะคะ ต้องตัดเลย เพราะฉะนั้นก็เลย มัวแต่ไปเปิดกุญแจอยู่ เห็นแค่นี้ค่ะ เห็นแต่ธงนะคะ โอ้ขบวนนี้สนุกสนานค่ะ สนุกสนานเฮฮา วงโยธวาทิตเขาค่ะ ขบวนเยอะมากนะคะ อุตส่าห์มาจองตั้ง1 วันเข้าไม่ถึงค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะพาหาทางไป โอ้
Ta vekk noen andre, da.
ฮะ
Da må du ta vekk noen andre, da.
นี่ค่ะมาแล้วค่ะ เห็นแล้วนะคะ กว่าจะเห็นนะคะ กว่าจะเข้ามาได้ค่ะ ต้องมุดเข้ามานะคะ ขบวนค่ะ ขบวนนะคะ ขออนุญาตนั่งเลยค่ะ ขอนั่ง แค่นี้สิบนะคะ ต้องนั่งลงอย่างนี้เลยค่ะ ไม่งั้นไม่เห็นค่ะ ค่ะ แค่นี้สิบแล้ว
เด็กๆจะชอบมากค่ะวันนี้สนุกสนานค่ะร้อนก็ยอมกันค่ะ
กว่าจะได้นะคะ
แดดร้อนมากด้วยค่ะวันนี้เด็กๆสนุกสนานกันค่ะชอบค่ะวันนี้
ขบวนใหญ่และยาวมากนะคะ Oslo ค่ะ ขบวนใหญ่มากนะคะ เยอะมากนะคะ ขบวนเยอะมากค่ะ น่ารักค่ะเด็กๆ เด็กน้อยน่ารัก จากโรงเรียนนะคะเนี่ย
มากกว่า 150 โรงเรียนค่ะมาร่วมขบวนด้วยค่ะ
ขบวนใหญ่และยาวมากนะคะ Oslo ค่ะ วันชาติค่ะทุกคนแสดงความยินดีนะคะ ใส่ชุดประจำชาติกันออกมา นี่จากขบวนนักเรียนนะคะ นักเรียนค่ะ เด็กน้อยน่ารักนะคะ เหมือนกับได้ชมกับลดาจริงๆเลยนะคะใครชมคลิปลดานะคะเห็นไหมคะ ขบวนใหญ่มากยาวมากนะคะ
ชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
นี่ขบวนเด็กๆน่ารักค่ะ วงโยธวาทิตอีกวงนะคะมีหลายวงค่ะวันนี้
มารวมกันเฉลิมฉลองวันชาติกันนะคะมากมายค่ะ
เด็กน้อยน่ารักกันค่ะเด็กน้อยน่ารัก ไอ้กาตุลาเริ่มไม่ได้เกน เห็นไหมคะ ขบวนยาวมากนะคะให้ชมเต็มๆเลยนะคะ เด็กน้อยเด็กนักเรียนเยอะมากไฮ ไฮ ไฮไฮ ไฮค่ะไฮค่ะ เด็กๆทุกคนสนุกสนานนะคะ มาร่วมขบวน อย่างสนุกสนานนะคะจากหลายๆโรงเรียนใน Oslo นะคะ สกูเล่สกูเล่ ทุกโรงเรียนต้องมีธงนำทางนะคะธงนำเลย ฮัลโหลฮัลโหล นี่ก็โรงเรียน ไอ้ ดูค่ะ วงโยธวาทิตเขามีหลายวงมากนะคะ ใส่ชุดประจำชาติเลยนะคะบูนาดค่ะมีชุดบูนาดนะคะมีทั้งเด็กน้อยเด็กผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ก็มีใส่ชุดสวยๆนะคะเอ้ยไอ้ ดูค่ะเด็กน้อยมีความสุขกันนะคะพวกเด็กๆสนุกสนานกันค่ะ ได้มาร่วมขบวนนะคะสนุกสนานค่ะ ชมขบวนเต็มๆเลยนะคะ ชมต่ออีกนะคะ ต้อง EP 2แล้วค่ะ EP เดียวไม่จบค่ะ เยอะ ขบวนใหญ่มากนะคะ สมคุ้มค่าที่เรามารอดูชม Oslo กันค่ะ เด็กๆหนุกหนานนะคะ ไป ไป หายลูกหายเยี่ยมค่ะเยี่ยม เด็กๆเล่นกล้องนะคะ นี่ก็โรงเรียนอีกแล้วค่ะ โอ้วงนี้แต่งตัวสวยสีเข้ม ฮัลโหลค่ะ ฮูลา ฮูลาค่ะสวัสดีค่ะ ไฮ ดูค่ะ ขบวนยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะนู่นยาวไปโน่นค่ะ อันนี้ไปทางวังนะคะนู่นวังสีเหลืองๆอยู่นู่นเห็นไหมคะ วังสีเหลืองนู่นนะคะ ผู้คนชมอยู่บนโรงแรม เห็นไหมคะชมอยู่ข้างบนนั้นก็มีเยอะเลยค่ะ โรงแรมข้างบนนี่สวยค่ะ คนเยอะมากนะคะ นี่ดรัมเมเยอร์ ขบวนนี้หนุกหนานค่ะ เย้ เด็กๆน่ารักนะคะ แดดก็ร้อนค่ะวันนี้ 25 องศา แดดร้อนค่ะ คนเยอะมากนะคะ Oslo ค่ะ วงนี้สีเขียวค่ะรัฐบาล เด็กๆน่ารักค่ะทุกคนถือธงชาติกันนะคะ วันชาติก็คือวันรัฐธรรมนูญของนอร์เวย์เขาละค่ะ โอ้เด็กๆเยอะมากค่ะขบวนเด็กๆเยอะมากนะ โอ้ยมีสองคนเลยค่ะอะไรเนาะนี่ ขบวนเยอะมากนะคะคนก็เยอะค่ะ ร้อนค่ะร้อนเลยวันนี้ร้อนนะคะ
ต้องขอบคุณน้องวิวนะคะ ที่ได้ภาพนี้มาให้ เพราะว่าเข้าไปถึงค่ะ เราอยู่ไกลเข้าไม่ถึงได้น้องวิวเก็บภาพมาให้นะคะ นี่ค่ะ เป็นภาพของกษัตริย์และก็ family นะคะ
ยังไม่หมดนะคะ มีอีกเยอะเลยค่ะ เยอะเลยค่ะ ทุกขบวนจะไปหยุดอยู่บนหน้าวังนะคะ มีคนอยู่ข้างบนนู้นค่ะ ข้างบนนะคะข้างบนโบกมือ <laughs> เห็นไหมคะลอง อยู่ข้างบนนั่นค่ะ คนเยอะมากนะคะ วันนี้แดดร้อนสงสารเด็กๆนะคะ Hipp hipp hurra เขาบอก โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พามาชมวันชาตินอร์เวย์ที่ Oslo นะคะ คนเยอะแยะมากมายนะคะ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามลัดดาไว้นะคะ จะพาชมอีกหลาย ๆ ที่สวย ๆ ในนอร์เวย์นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
มีคลิป2 ต่อนะคะ
ขอบคุณค่ะนะคะ